ตายแล้วทุกคนดูสิหน้าตา แกงใต้นครศรีจ้ะอยู่ตรงแถวช้างเผือกสอนอช้างเผือก ทุกคนเดี๋ยวให้ดูวิวดอยสุเทพสวยมาก เนี่ยทุกคนดูสิดอยสุเทพ และนี่คือสอนอช้างเผือกแถวนี้ถ้าเกิดเมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนี้จากท่าแพสี่กิโลร่วมห้ากิโลทุกคนเดินมาราธอนมานะจ๊ะตรงนี้จะเจอร้านอาหารอีกเยอะเลยนะครับรวมทั้งลาบควายเอ่อยำควายแถวๆเนี้ยจะมีแล้วก็กงคงกาแฟกาแฟ แต่ที่แน่ๆคือวันนี้ฉันจะบ้าตายมาเจอร้านแกงใต้รู้ว่าตายแล้วเจอเล็บคุดถ้วยด้วยทุกคน เล็บคุดถ้วยอ้ายตายแล้ว แล้วแกงใต้นครศรีธรรมราชเจ้านี้นะขอโทษแซ่บมากยังไม่ทันกินก็รู้ว่าแซ่บฉันไว้ใจคนใต้แกงที่ไหนก็อร่อยมาดังที่นี่นะฮะมีชื่อที่นี่แกงใต้คุณจะเป็นอะไรที่แบบบนมรดกโลกแต่ทุกคนดูดูนะเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเสาไฟบังนะ คุณจะทำสายไฟลงดินได้แล้วจ้ะก็จะเป็นอลังการเหมือนกับภูเขาหิมาลัยเลยทุกคนจ้ะอันนี้โรงพยาบาล นครพิงค์สาขาสองสาขาสัวเอ่อตรงนี้เขาเรียกว่าช้างเผือกนะเนี่ยสภาเนี่ยเห็นไหม police station ช้างเผือกนะฮะก็สะกดเป็นช้างเฟือกเห็นไหมเขาใช้ พี เอช ออกเสียง for fun ด้วยซ้ำนะฮะช้างเฟือก police station นะที่หนองฮ่อจ้าตรงนี้ถนนหนองฮ่อซึ่งเป็นถนนที่แยกออกมาจากถนน เขาเรียกว่าอะไรข่วงสิงห์นะฮะแยกข่วงสิงห์ซึ่งเดินมาจากเอ่อถนนช้างเผือกแล้วก็แยกมาเจอเอ่อสี่แยกข่วงสิงห์แล้วก็เจอวัดเจ็ดยอดเดี๋ยวจะไปไหว้พระด้วยวัดเจ็ดยอด ซึ่งเรามีบุญมากๆขอบอกคุยกับเพื่อนนานมากว่าวัดเจ็ดยอดเนี่ยนางอยู่แถวนี้เราก็ไม่เคยรู้จักอยู่ตรงไหนไม่เคยมาบ้านนางนางบอกอยู่วัดเจ็ดยอด เชื่อไหมวันนี้เหมือนเรามีบุญนะมาหาแกงใต้ทานซึ่งเดินมา โอ้โห เจอทั้งวัดเจอทั้งลาบควายอยู่ข้างหน้านะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดูร้านทีนี้เขาจะปิดแล้วไงเขาปิดบ่ายสองเรามาจะบ่ายสองกว่าแล้วว่าทุกคน นะฮะเลิศมากดูสินี่นี่นี่รู้จะพูดยังไงเราตื่นเต้นกับสีสัน colorful หน้าตาของแกงใต้ร้านนี้มาก ดูสิ นี่ภูเขาภูเขาดูสิทุกคน นะฮะสายไฟคุณจะลงดินจ้ะตรงนี้เราทำเป็นโอ้โหเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือเป็นเป็นทางเลี่ยงเมืองเนาะเป็นทางหลวงชนบทแต่ไม่ได้ไกลจากเออเขาเรียกว่าอะไรช้างเผือกนะประตูช้างเผือกเดินมาไม่ไกล นะฮะรวมเบ็ดเสร็จจากท่าแพโรงแรมไอรอสไอริสโฮสเทลแค่ สี่จุดหก กิโลกรัมเองลงคลิปนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนทุกคนดูดอกไม้ไปก่อนจ้ะนะฮะทุกคน ดูสีหน้าร้านนี่ทุกคนจ้ะ รสมากนะฮะทุกคน นี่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 วันนี้เรามานะครับทุกคน เริ่มบรรเลงกันเลยจ้า ฝากติดตามคลิปด้วยนะทุกคนจ๋านะฮะอันไหนดีเราก็จะมาบอกกันนะมาบอกมาฝากบอกต่อกันจากทุกคนนี่เห็นบรรยากาศแรลลี่อยู่ข้างหน้าด้วยจ้ะ